สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องแนนจะพามาทานอาหารที่เขาบอกเป็นร้านลับอยู่พระรามห้าทุกคนดูทางเข้า ทางเข้ามัน คนคุณประตูสีฟ้าไหมคะเด็กของตรงค่ะ ก็ นี้ คุณพี่หนูถามเลยได้ไหม
ไปเลยครับตามสบาย
ที่ว่าคุณพี่บอกว่าคุณพี่เป็นแบบ dry age อะมันคือยังไงอะหนูไม่รู้เรื่องอาหารไง
โอเค เล่าเล่าสั้นๆแล้วกันเนาะ
สั้นๆได้ค่ะ
ไม่ต้องยาวมาก
ได้
ก็ปลาไดเอทก็คือกระบวนการถนอมอาหารให้เนื้อปลาครับมันมีความเข้มข้นแล้วก็เนื้อแห้ง
อืม ค่ะ
เก็บได้นานขึ้นเราจะเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการเลือกปลาฆ่าปลาจัดเก็บปลา แล้วก็การปรุงครับผม
ค่ะ
ประมาณนี้คือการไดเอททำให้เนื้อแห้งเหมือนเนื้อสัตว์ใหญ่แต่ว่าขนาดของปลาครับมันจะไม่ใหญ่เท่าเนื้องัว
ค่ะ อ๋อ
ที่ที่ลูกค้าเห็นเนาะว่าไดเอทสามสิบวันหกสิบวันหนึ่งปีสองปีอะไรพวกนี้ครับเนื้อปลามันแบบ
ค่ะ อืม
มันตัวมันเล็กกว่าประมาณแบบร้อยเท่าเนื้อวัวหนึ่งตัวน้ำหนักเป็นตันใช่ไหมปลาหนึ่งตัวน้ำหนักหนึ่งโลดังนั้นน้ำหนักการระยะเวลาการไดเอทมันก็ต่างกันไป
ค่ะ อืม
ที่ไดเอทคือปลาทับทิม
ค่ะ
ปลากระพงสองอย่างที่เหลือเป็น aging aging ก็คือการพักเนื้อปลาให้มันแห้ง
อืม
แล้วก็เข้มข้น แต่ว่าไม่ได้ต้องการแห้งมากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขายซูชิอะไรเงี้ยครับ
อืม รสชาติต่างกันไหมคะพี่กับถ้าไม่ไดเอทอ่ะ
รสชาติต่างกันนิดหน่อยครับแต่ที่เหลือเป็นเรื่องของเนื้อสัมผัสนะครับ
อ่า
เนื้อสัมผัสก็จะแห้งทอดง่ายอะไรประมาณนี้
อืม
ปรุงย่างครับ ก็เนื้อปลาก็จะแห้งสนิท ประมาณนี้ครับส่วนหนังก็จะแห้งเหมือนปลาแดดเดียวบ้านเราแต่ว่าไม่ได้เค็ม ทุกอย่างถนอมอาหารด้วยการจัดเก็บของอุณหภูมิตู้เย็นที่ control ไว้ที่ หนึ่งถึงสี่ องศาเนื้อปลาไม่แข็งไม่ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งเหมาะ สำหรับจัดเก็บประมาณ สามถึงสี่ วัน
อืม
แต่เกินกว่านั้นถามว่ากินได้ไหมได้ครับก็จะไปเป็นเมนูหั่นเต๋าทอดเหมือนที่ลูกค้าทานวันนี้มันจะ feel กินเหมือนแบบกรอบนอกแล้วก็ข้างในก็คือแห้งๆหน่อยแต่ถ้าอย่างเงี้ยข้างในยังมีความฉ่ำอยู่คือมีน้ำของเนื้อปลาอยู่
แยกแยกสองใช่ไหม
ยำมะม่วง
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้คนเดินออกมารับค่ะ
อืม
เสียดายมี
มันเปรี้ยว มันเผ็ด มันกรอบ มันอร่อย <laughs> วันนี้พูดคำว่าอร่อยเป็นล้านรอบแล้วจริงๆ love หมูกรอบมาก
อันนี้ก็คือกินไม่ได้
บรรยากาศคือแบบ ที่หนึ่งในใจ ตายไปเลยตาย อร่อยจนตายได้เลยนะ อร่อยจนตายได้เลยอะ
ก็ก็เป็นเหมือนแบบเป็นเชฟ สร้างสรรค์เมนู
ปลาหมอเทศ เหมือนคั่วพริกเกลือเหมือนกันนะ อุ๊ย หนึ่งสองไป
ดีไหม
อื้อหือ
ขอขอ ขอท่าเมื่อกี้หน่อยดิ
รสชาติที่แบบ อร่อยมาก
แต่ว่าเมื่อกี้แบบมันกำลังดีเลยอะ
แบบมันมันดีมากเลย ดู love แกงอันนี้นะ
love มากมากแบบ love มากมาก ดูเนื้อปลาขาวๆแล้วดูหน่อไม้เอ้ยไม่ใช่อะไรอะยอดมะพร้าว
อ่ายอดมะพร้าว
คือแบบ กินข้าวนิดนึง
อือหือ เป็นไงคะสาว อืม
ไม่มีคำบรรยายอะ
จอยมาก แล้วดูบรรยากาศแบบ เธอเอ๋ย
มีคนกินข้าวกลางแดด
ข้าวกลางแดด
อ่า
ค่ะ คุณพี่คะฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับผมก็ทักมาได้นะครับ ก็ร้านยังว่างอยู่บ้างไม่ว่างบ้างอะไรเงี้ยตามสภาพของพ่อครัว ช่วงเดือนสิงหาก็แล้วก็กันยายังว่างอยู่นะครับ จองมาได้ครับพ่อครัวหาตังค์ซ่อมรถซ่อมบ้านครับ
ค่ะ
เจอกันครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณค่รับ